พานามาอยู่เที่ยวเมืองกาญจน์นะ นี่เราอยู่ที่แพ เรือลากนะครับนี่ครับเราอยู่ที่แพเรือลากนะ วันนี้เรามากับทีมงานของบริษัทนะครับ นี่ครับใกล้ๆสิ้นปีนะครับทีมงานบริษัทนะครับ เดี๋ยวอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ทีมงานบริษัทนะ นี่ครับ ทีมงานเราเยอะมาก เพื่อนๆเดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะครับ นี่เลย ครับ วันนี้นั่งกินข้าวเสร็จนะครับ วันนี้นายามาเที่ยวเมืองกาญจน์นะครับผมนะ มาดูนะครับ นี่ครับ เรือกำลังเดินหน้ามุ่งหน้าไปเรียบร้อยครับ นี่ครับ ใช่เขาต้องวิ่งสวนกันมาไงลูกสวนทางกันไป ไหน ไหนลำเล็กไหนนู่นเรือลากเรือลำนู้นนะเรือลำเล็กมันไม่ใช่นะมันเรือลำนู้นอยู่เลยไปอีกนะ เออไม่ใช่เรือที่วิ่งออกนะ เออเรือ
แต่แรงน่าจะเยอะอยู่ 50แรง แล้วพอเรือพวกเนี้ย
โอ้ยไม่ใช่เรือมันหลายแรงลูก200-300แรง เออใช่ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพาน้ามาเที่ยวเมืองกาญจน์นะครับวันนี้นะ สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งผู้ชมด้วย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขื่อนศรีนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีที่ตกปลาหรือเปล่าที่โรงแรมนะ เดี๋ยวพาน้าไปที่โรงแรมแล้วก็ไปหาหมายตกปลากันทำคอนเทนต์ดู นะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวเมืองกาญจน์นะครับแล้วนะ นี่ครับจะพาน้าดูบรรยากาศเรือเมืองกาญจน์นะ นี่ครับ สาวๆก็มีนะสาวๆมีติดต่อได้นะครับ มีสาวๆมาถ่ายรูปนะ อยู่กับนายาคนละคันนะวันนี้เรามาเที่ยวเมืองกาญจน์นะทริปนี้ครับ มีเพลงฟังแล้ว น่าจะติดลิขสิทธิ์อยู่นิดนึง นี่ครับ เราน้ำแข็งมากับเหล้าให้พ่อ นี่ครับ มีสาวๆแดดก็ส่องหน่อยนะ นี่ครับ น้ำอะลูกน้ำนะ น้ำขวดเอาน้ำด้วยน้ำเปล่า มาเที่ยวเมืองกาญจน์กันนะครับนะวันนี้ครับพามาเที่ยวเมืองกาญจน์นะครับ
เรายังมีผลไม้อีกนะครับผมท่านใดยังไม่ได้ทานมานั่งโต๊ะทานได้นะครับ
ไปแล้วพาไปเที่ยวนะครับนะ
เรือเซเว่นเราจะจอดอยู่ข้างแพด้านซ้ายมือนะครับท่านใดสนใจซื้อสินค้าเชิญได้นะครับ
เรือเราก็ลากได้ลูก เรือมันเบาอยู่ในน้ำมันเบา ขอบคุณครับ สวัสดีทักทายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอา เย้เย้เย้ครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านใดสนใจร่วมสนุกเชิญได้เลยนะครับ เวลามีน้อยเวลามีน้อยลุกขึ้นมาสนุกสนานร่วมกันได้นะฮะ
มีเพลงมาก็ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เพลงมาแล้วครับนะเพลงมาแล้วครับ
วัยรุ่นจ๋าขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเลยวัยรุ่นจ๋าขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเลย
วัยรุ่นตอนสุดท้ายแล้ววัยรุ่นตอนสุดท้ายแล้ว
วัยรุ่นตอนสุดท้ายแล้ว
วันนี้พามาเที่ยวเมืองกาญจน์นะครับนะ
ปกติเรือพวกนี้เป็นเรือไกด์นำเที่ยวไม่ใช่
ขอบคุณพี่ร่วมกับมีความสุข happy happy ทุกท่านนะ ขอบคุณครับน้องมังกรแหมรู้ใจพี่หลวงเหลือเกิน คุณพ่อไม่สบายแล้ว เราจะกลับมาพ่อผมกัน มาชื่นใจแล้วก็สามชาติเลยละกันพี่น้องมา เฮ้ย เฮ้ย แล้วที่บอกนะครับผมนะครับคืนนี้กับพวกเราทีมงานคืนนี้นะครับมีตกยังขาดเลย สามชาติในตรงนี้ขออนุญาตจัดให้นะไปชาวบางพลีทุกท่านชาวบอยและบาทอารมณ์กันสักนิดนึงกันนะครับวันนี้หัวหน้ามา เพลงเรามาลงพลพาลมหนาว สองลมสาวจากว่าความ พี่ชายข้างกอดโดดเก สาวรักพี่ที่ยาเราชาวสวนยางเราต้องไปตากยาง ยังเพิ่งพาลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวมากอดที่เบาตรงเล็ก ลองเพลน้องสันลาเล็ก
พาเที่ยวเมืองกาญจน์พาเที่ยวเมืองกาญจน์
สันลาเล็ก สองเมื่อน้องแม่บอกให้พี่ชาชา
ด้านซ้ายด้านขวาลุกกันหน่อยแล้ว
ที่ริม
สนุกสนานร่วมกันนะครับผม
มาอยู่ไปตอน พี่ชายแอบมองน้องสา
เนี่ย
วพี่ชายแอบมองน้องสาวเป็นเนื้อของเขาที่ทำให้เบาใจเสีย
ผู้จัดการเราครับ
เรามันเข้ามาบามันนะ เรามันเข้ามาบามันนะหวังมีเด็กยานไปล้อมจักรยาน ไม่ได้ ขอบคุณครับผม จักรยานพังพาลมลาอบอุ่นกลิ่นสาวและกอดเทมาตรงเพลง เอามาเพลน้องสันนาเลย พี่น้องเพลน้องสันลาเลย สองเมื่อน้องแม่บอกให้พี่ชาชา
เรือจะไหวไหมเรือจะไหวไหม
มาตรงชาตรงที่ริมเนื้อน้องนี่มานี่มาอยู่
เรือทวนน้ำอยู่นะครับเรือทวนน้ำอยู่
ไป พี่ชายแอบมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาวเห็นเลือดเขาที่ทำให้เบาใจเสีย เราเข้ามาบามันนะ ที่เรามาเข้าไปบามันหวังมีที่ยานไปล้อมจากเงีย ขอบคุณพี่น้องกับผมมีความสุขมากๆเย้ เชื่อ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  เอาไปกันต่อชาเน่ไอ้ยาว กำลังมาเลย
ให้ลงพลังมาเลยหน่อยนะ
อะไรมันแบกนักหน้าที่พาอุราโซใจบนบอ งอนลำดางองดองโรบัง คิดถึงเธอทุกวันนะตั้งแต่วันจันทร์มาถึงวันอาทิตย์
มาฟังเพลงกันนะครับ ตอนนี้มาฟังเพลงกันครับ
เยี่ยมยอด ที่นอนเรื่องคนเสียริงติดแล้ววันเสาร์ อยากจะไปบ้านเธอสักคราไม่ว่าหรือบางเธอมันไปหาที่ตาน้องนา ไม่ว่าหรือบาง คิดแล้วทำตาหัวใจ ใส่ไปเรียไปด้วยพลังมาที่อัลลามา ที่บาลอง บางลบปานโก ยอมมาชีวิต ติดสถิตถ้าใจรักรอ ตายบางก็ยอมรับรอง ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ไปติดถ่ายรูปเลยแล้วเนี่ย
สำหรับท่านใดที่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์นะครับเซเว่นเราอยู่แพด้านหลังนะครับ
ไอ้ยา ทางเราเวทีช่วยกันเราเวทีช่วยกันนะ อย่าให้ คิดถึงว่าเธอทุกวันช่วยกันช่วยกันตั้งแต่วันฉัน นอนเมื่อคนเสียพิษหากินแล้วไม่ทราบ อยากจะไปบ้านเธอสักครั้งที่ว่าเธอบางถ้าบางไปหา ตาน้องลา นาอีว่าหรือมึง อีกแล้วว่าทำมาทางหัวใจ ใส่ไป ด้วยพลังมาไอ้อัลลา ที่บ้านน้อง ไอ้บางลูกบางโต ถ้าไหนเรียกแล้วเลยนะ
เอาฟังเพลงกันนะครับ นี่ได้
เจอคนละสวยกันแล้วใครจะไม่มองน้องเข้าพังงานแล้วใครจะไม่ต้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่โคจรมันยังได้น้องมาเป็นคู่ใจ แล้วปากแดงอะเอวกลมมาโชว์มือของพระเพลงน้องเย้าใจพี่เธอรู้บ้างไหมอยากอีกข้างสักนิดแล้วว่าน้องคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมมารักกันช่วยกัน เย้ายิงลอยเย้าด้วยกันเย้านานๆมาที่ลอยมาแจมแล้วมาจอยหัวใจกับฉันยอมเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิงเย้ายิงลอยเย้าด้วยกันเย้านานๆมาที่ลอยมาแจมแล้วมาจอยได้เลยทุกวันเที่ยวดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออ พี่เบาข้อหน่อยจะร่อยจะได้แฟนหนุ่มก็ว่าแม่นะตกไว้ไม่มีเธอแค่คิดก็เอาได้กินน้อยน้องเอ๋ยพี่บอกว่าซื้อหัวใจเรารอ มาตาเรามาเย้ากันรักกันอียาฮะ พี่บอลน้องสาวดูโบดูเลือโบเปียมาตาเรามาเย้ากันรักกันอียาฮะ พี่บอลน้องสาวดูโบดูเลือโบ เปียหน้าเวทีส่งเสียงให้จานเอหน่อยแล้ว
โซนนี้เข้ามาตกปลาได้นะครับผมนะครับมีนานาหลายๆท่านมาตั้งแคมป์ได้นะครับนี่ครับ นะครับ ตกปลาได้นะครับ
อีกเย้าอีกน้อยเย้าด้วยกันเย้านานๆมันยิ่งน้อยมาแจมแล้วมาเจอหัวใจกับฉันพี่น้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกันอีกเย้ายิ่งน้อยเย้าด้วยกันเย้านานๆมันยิ่งน้อยมาแจมแล้วมาจอยได้เลยทุกวันที่เย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออพร้อมกันบางทีว่า อีกเย้าอีก มาแจมาแล้วมาจอยหัวใจกับฉันและน้องอาเยาว่าให้พี่รักพี่ก็จะเยาให้น้องรัก ไอ้เย้ายิงลอยเอาพี่กันเย้านานๆมันยิ่งลอยมาแจมแล้วมาจอยได้เลยทุกวันที่เอาดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออ มาตาเรามาเย้ากันรักกันอียา พี่บอลองสาวดูโบดู
ได้กินครับ